สวัสดีครับผมเด็กชายเฉลิมพล วงดี
สวัสดีครับผมเด็กชายสุริยาสิงหะครับ
และเด็กชายอภิสิทธิ์นามหัวนินวันนี้นะครับเรา มาทดลองงาน วิทยาศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์ของอาจารย์วิทยาชาตินะครับ
เรื่อง
เรื่อง บ้านตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เรามาดูนะครับ
ครับ วิธีการใช้งาน
ใกล้ๆครับ วิธีการใช้งานนะครับ
วิธีการประดิษฐ์ของมันนะครับ
ขั้นแรกเราก็เอา ฟิวเจอร์บอร์ดมาตัดเป็นรูปทรงบ้านแล้วเราก็เจาะ
ครับ
ตัดเป็นแนว
ครับ
แล้วก็
แล้วก็ทำให้มันแบบมีฝาปิดเปิดอย่างนี้ครับ
นะครับข้างเดียวครับทำข้างเดียวครับ แล้วเราก็
แล้วก็
ทำ กระดาษใสเอามาติดทั้งสองด้าน
แผ่นใสครับเอามาติดทั้งสองด้านนะครับ
ข้างในเราก็มี
ตะแกรงลวดแล้วก็
ตะแกรงลวดแล้วก็
ฟอยล์
ฟอยล์แล้วก็
กระป๋องเบียร์
ครับ
ตัดผ่าครึ่งครับมันจะมีอยู่ข้างในข้างนอกจะเป็นตา
เพื่อสะท้อนแสง เพื่อสะท้อนแสงขึ้นมา
เพื่อให้มันสะท้อนแสงขึ้นมาครับเพื่อให้มัน
จะได้
ร้อนทั้งสองด้านครับ
ครับ ผลการทดลองของเรานะครับเราทดลองหลายครั้งแล้วมันก็เป็นสภาพนี้ครับ ใบไม้ก็จะ
เหี่ยว
แห้ง นี่ครับนานแล้วนะครับเนี่ยครับ
ประมาณสัก10 นาทีครับปล่อยไว้เนี่ยครับ
ปล่อยไว้ครับ
แห้งก็ อย่างเช่นเราพื้นบ้านในจังหวัดอีสานภาคอีสานภาคเหนืออะไรเงี้ยตากพริก ตากใบหมากใบพลูอย่างนี้ครับ ตากหมากตากพลูคือคนแก่ครับ ก็จะช่วยลดเวลาในการตากให้น้อยลงจากที่นานก็จะ
กลายเป็นเร็ว
เร็วขึ้น
และ ตากถั่ว
แต่ถ้าประดิษฐ์ใหญ่กว่านี้ก็เกษตรกรจะไปตากข้าวตากถั่วตากมันตากข้าวโพดเพื่อ
ข้าวโพดนะฮะ
เกิดฝนมาตกนี้ครับข้าวเปียกอย่างเงี้ยจะไปไว้กินเลยก็คือต้องตากก่อนให้มันแห้งเพื่อเอาไปสี ไว้กินใช่ไหมครับก็ ลดเวลาในการตากจากตาก 3-4 วันก็ให้เหลือสักวันหนึ่งก็แห้งครับ โดยเครื่องนี้ถ้าทำประดิษฐ์ให้มันดี ใหญ่ขึ้นสวยงาม อยากจะตกแต่งตรงไหนก็ตกแต่งได้ครับแต่อันนี้ประดิษฐ์มาเพื่อ
เปิดทดลองก็เห็นนะครับ
อยากจะก็ผมเอาเครื่องวัดอุณหภูมิมาครับ
งาน
เดี๋ยวจะลองวัดอุณหภูมิให้ดูนะครับว่ามันใช้ อุณหภูมิในตัวเครื่องนี้มันเท่าไหร่ครับ
ครับ แช่ไว้10 นาที
สัก5 นาทีครับ
แช่ไว้สัก5 นาทีเอา
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ จาก31นะครับ
ครับ
ดูครับเท่าไหร่
เราแช่ไว้สัก5 นาทีนะครับเราค่อยมาดูทีหลังครับ
เวลา
นะครับแล้วก็ได้เวลา5 นาทีแล้วครับเราก็จะมาดูมันจะได้กี่ อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ
อุณหภูมิ เครื่องวัดนี่จะเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวผมจะลองเช็คดูครับ
ดูเลยดูเลยดูเลยครับดูเลย
ตอนนั้น31ใช่ไหมครับตอนนี้
เท่าไหร่ครับ
47ครับ46 47ครับตอนนี้ครับอุณหภูมิ
47 องศา
ขึ้นจากเดิม มากครับก็ เพราะที่อุณหภูมิมันขึ้นมากเพราะมันมีแสงสะท้อนขึ้นสู่ข้างบน กระจกที่รับไอความร้อนข้างในนี้ครับ
ใช่ครับ มันร้อนจริงไหมครับก็ลองเอามือเข้าไปครับ
ลองครับลองทดลองดูเลยครับ
โอ้ร้อนครับร้อนครับร้อนเชื่อร้อนครับ
โอ้ยร้อนครับร้อนร้อนครับ
ร้อนครับ
ร้อน
ร้อนจริงนะครับเราไม่ได้พูดเล่นพูดโม้ครับพูดจริงครับร้อนครับ
ลองครับมาลองทดลองดูก็ได้ครับเราก็มี
โหมีไอขึ้นเลยครับไอครับ
ไอครับเห็นไหมครับ
ไอความร้อนครับโอ้โห
ไอสะท้อนขึ้นเนี่ยครับ
นะครับเหลี่ยมมุ่งนะครับ
วิธีทำการ
วิธีทำอันมุส แล้วก็ จะบอกผลงาน ของมันนะครับ แล้วขอบอกนะครับว่างานชิ้นนี้ใช้ได้จริงนะครับ ถ้าเราทำเป็นแบบโรงงานอุตสาหกรรม อันนี้เป็นแค่การทดลองของโรงเรียนบ้านซับบอนวิทยาคม
มันก็จะ ครับมันก็จะลดต้นทุนขึ้นมากจากที่เสียตังค์ต้องใช้เครื่องอบเครื่อง เผาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหลืออุณหภูมิก็คือไม่เสียตังค์แต่มันก็จะใช้เวลานานกว่าเครื่อง ใช้ไฟฟ้า อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ขอการรายงานเพียงเท่านี้ครับ
สรุป ผมขอสรุปเลยนะครับว่าใช้งานได้จริงครับ ถ้า
เครื่องนี้ครับมีอะไรสงสัยครับมาถามพวกพี่ๆ3คนได้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ
ครับ